สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับแอดท็อปครับ วันนี้จะมาแชร์เรื่อง time frame เนาะทำไมต้องมีหลาย time frame ทำไม เอ็ม ที เอ ต้องดูทั้ง เอช หนึ่ง เอช สี่ Day Week Month ทำไมคนส่วนใหญ่ดูแค่ เอ็ม ห้า เทรดแค่ เอ็ม ห้า ล่ะท็อปจะบอกว่าดู M เล็กหรือ time frame เล็กเนี่ยเพื่อเข้าออเดอร์ส่วน time frame ใหญ่อะเราไว้ดูไม่ใช่เข้าออเดอร์นะ ดูว่าหน้าไหนได้เปรียบแท่งเทียนมันบอกอะไร การที่เป็นเทรดเดอร์ที่ดีควรดูหลาย time frame ประกอบกัน เช่น time frame เล็กถึง time frame ใหญ่ มันจึงเป็นที่มาของไอ้เก้าจอข้างหลังผมครับ ไอ้จอแรกคือ time frame เล็ก หรือ time frame ใหญ่ก็ได้อะเล็ก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง เอช สี่ Day Week Month ก็ว่าไป อันนี้ เอ็ม ที จะรู้ว่าไอ้แท่งเทียนบอกอะไร ฉะนั้นผมจะสื่อว่า time frame ใหญ่อะพวกพี่ลองดูไว้ว่ามันบอกอะไรพวกพี่ ลองดูว่าไอ้แท่งเทียนแบบนี้มันจะไปต่อไหม มันชนะอันนี้ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นใครที่ยังทำเทรด time frame เล็กอะพี่เป็นไหมที่ว่าเปิด buy เดี๋ยวปิด buy เดี๋ยวเปิด sell อ้าวสุดท้าย buy ไปต่อ ฉะนั้นเพราะว่าพี่ไม่ได้ดู time frame ใหญ่เลย พี่ดูแต่ time frame เล็กมาเลยทำให้พี่สับสน ฉะนั้นลองเปิด time frame ใหญ่กับ time frame เล็กดู เอาเล็กไว้เข้าออเดอร์ เอาใหญ่ไว้ดูพฤติกรรมว่าเป็นไปทางไหน หน้าไหนได้เปรียบ วันนี้มันบอกอะไรเรา มันก็เหมือนกันพวกพี่จะออกจากบ้านวันหนึ่งอ่ะพี่จะทำอะไรบ้าง เช่นออกไปส่งลูก ออกไปซื้อกับข้าว การเทรดก็เหมือนกัน เวลาพี่เทรดอ่ะต้องดู time frame ใหญ่ด้วย วันนี้ย่อ buy หรือหน้า buy ได้เปรียบ วันนี้อาจจะลงนะ หน้า sell อาจจะได้เปรียบ ฉะนั้นเทรดเดอร์ก็ต้องวางแผนเหมือนกัน ดู time frame ใหญ่เพื่อวางแผน ดู time frame เล็กเพื่อเข้าออเดอร์ มันก็เหมือนกับชีวิตประจำวันเราคือจะไปไหนจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีแบบแผน ฉะนั้น time frame ใหญ่ไว้เป็นแบบแผนที่ดีครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนลองดูครับ